เตือนด่วนล่าสุดนะครับกลุ่มฝนก้อนใหญ่กำลังเคลื่อนตัวเข้ามาปกคลุมในพื้นที่ประเทศไทยของเราจังหวัดไหนบ้างต้องระวังเรามาติดตามกันนะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านมาติดตามกับทรงพลลมฟ้ากันต่อนะครับ และก่อนอื่นนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช anel ของเราฝากทุกๆคนกดไลค์รวมถึงกดติดตามให้ผมด้วยผมจะมีกำลังใจมากๆเมื่อทุกคนกดไลค์และกดติดตามนะครับเรามาดูภาพถ่ายดาวเทียมวันที่สี่เมษายนเวลาประมาณตอนสายๆส่วนใหญ่ในพื้นที่ประเทศไทยตอนบนท้องฟ้าปลอดโปร่งมากๆดูตามสีนะครับไม่มีสีขาวเข้ามานั่นแสดงว่าท้องฟ้าปลอดโปร่งสำหรับบริเวณภาคใต้ตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนล่างมีการก่อตัวของกลุ่มเมฆเกิดขึ้นหมายความว่าภาคใต้โอกาสการเกิดฝนในวันนี้ก็จะมากกว่าไทยตอนบนนะครับ ซึ่งเรามาดูแผนที่อากาศกันต่อตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่เจ็ดเมษายน เราดูนะครับจากลมล่างลมตะวันออกตอนนี้ก็ยังปกคลุมในพื้นที่ภาคใต้อย่างต่อเนื่องและในพื้นที่ประเทศไทยตอนบนก็จะมีลมตะวันตกปกคลุม ประกอบกับลมตะวันออกเฉียงใต้ที่ปกคลุมพื้นที่ภาคใต้เขามีการตวัดเป็นลมใต้ปกคลุมไทยตอนบนซึ่งเมื่อลมใต้เข้าไปปกคลุมผสมกับลมตะวันตกมันก็จะเกิดการพัดสอบของลมเกิดขึ้นในพื้นที่ประเทศไทยตอนบน สำหรับลมบนก็จะพบว่ามีการปกคลุมเป็นลมตะวันออกในพื้นที่ภาคใต้และเขามีการโค้งตวัดเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้และลมใต้ดังนั้นมันก็จะมีการพัดยกของลมในลมระดับบนมันก็จะเหนี่ยวนำแล้วเกิดการก่อตัวของกลุ่มฝน ซึ่งลมล่างก็เป็นลมตะวันออกในพื้นที่ภาคใต้ลมบนก็เป็นลมตะวันออกในพื้นที่ภาคใต้สำหรับไทยตอนบนลมล่างก็เป็นลมตะวันตกลมบนก็เป็นลมตะวันตกแต่ลมบนเป็นลมตะวันตกที่พัดยกแล้วพัดสอบกับลมใต้เหมือนกับลมล่างเลยนะครับหมายความว่าโอกาสการเกิดฝนค่อนข้างสูงมากๆเพราะลมบนกับลมล่างเขาสนับสนุนซึ่งกันและกันนะครับ ซึ่งเรามาดูจากเส้นความกดอากาศกันต่อตั้งแต่วันนี้จนถึงเจ็ดเมษายนก็จะพบว่าในช่วงดังกล่าวนะครับจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนเข้ามาปกคลุมก็คือตัวปั่นความร้อนให้อากาศบ้านเราร้อนถึงร้อนจัดในตอนกลางวันซึ่งมาดูการก่อเกิดของฝนตั้งแต่วันที่สี่จนถึงเจ็ดเมษายน โดยในวันที่สี่เมษายนนะครับเวลาประมาณตอนบ่ายพื้นที่ภาคใต้มีโอกาสมีฝนตกนะครับในจังหวัดตรังจังหวัดกระบี่จังหวัดสงขลาจังหวัดสตูลจังหวัดนครศรีธรรมราชจังหวัดสุราษฎร์ธานี จังหวัดพังงาจังหวัดภูเก็ตจังหวัดระนองมีฝนตกค่อนข้างหนักนะครับระวังด้วยสำหรับไทยตอนบนก็มีฝนตกในพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับเนื่องจากลมใต้ พัดปกคลุม ดังนั้นมันจะนำความชื้นเข้ามาทำให้ภาคตะวันออกมีฝนตกได้สำหรับภาคกลางก็เหมือนกันนะครับก็จะมีลมตะวันตกเข้ามากับลมใต้แล้วเกิดการพัดสอบทำให้มีฝนตกในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีอำเภอทองผาภูมิอำเภอไทรโยคสำหรับบริเวณพื้นที่ภาคเหนือก็จะมีลมฝ่ายตะวันตกปกคลุมบวกกับลมล่างก็เป็นลมตะวันตกและลมตะวันตกผสมกับลมใต้ในลมระดับล่างมันก็จะเกิดการพัดสอบนะครับเหมือนกับพื้นที่ภาคกลางดังนั้นภาคเหนือในวันนี้มีโอกาสมีฝนตกหลายจังหวัดนะครับมาดูสักเวลาประมาณตอนเย็นตอนเย็นก็ยังมีฝนตกนะครับในพื้นที่ภาคเหนือในจังหวัดลำปางจังหวัดแม่ฮ่องสอนสำหรับบริเวณภาคใต้ก็มีฝนตกในจังหวัดกระบี่จังหวัดสุราษฎร์ธานีจังหวัดระนองจังหวัดพังงาและจังหวัดภูเก็ตนะครับ เรามาดูในวันที่ห้าเมษายนเวลาประมาณเจ็ดโมงเช้า ทั่วไทยยังไม่มีฝนนะครับ สำหรับตอนบ่ายในวันที่ห้าเมษายนมีฝนตกในพื้นที่ภาคใต้ในจังหวัดตรังจังหวัดนครศรีธรรมราชจังหวัดกระบี่จังหวัดสุราษฎร์ธานีจังหวัดพังงาจังหวัดภูเก็ตจังหวัดระนองและจังหวัดชุมพรนะครับสำหรับไทยตอนบนก็เริ่มมีการก่อตัวของฝนในพื้นที่ภาคเหนือในจังหวัดน่านจังหวัดแพร่จังหวัดพะเยาและจังหวัดลำปางนะครับสำหรับอีสานก็มีฝนตกได้บ้างในจังหวัดเลยและอำเภอภูเรือ ส่วนภาคเหนือตอนล่างก็มีฝนตกในจังหวัดพิษณุโลกจังหวัดพิจิตรเนินมะปรางบ้านใหม่หล่มสักเพชรบูรณ์บ้านท่าพลนครไทย มาดูในช่วงเย็นวันที่ห้าเมษายนมีฝนตกหนักนะครับในพื้นที่ภาคเหนือในจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดเชียงรายจังหวัดลำปางจังหวัดพะเยาจังหวัดน่านอำเภอสองจังหวัดแพร่อำเภอวังชิ้นจังหวัดอุตรดิตถ์บ้านสวนสวรรคโลกสุโขทัย พิษณุโลกพิจิตรหล่มสักเพชรบูรณ์สำหรับอีสานบนก็มีฝนตกเหมือนกันในพื้นที่พรเจริญสร้างคอมน้ำโสม หนองบัวลำพูหนองคายและบึงกาฬนะครับ สำหรับภาคกลางก็มีฝนตกในจังหวัดนครสวรรค์หนองบัวลานสักอุทัยธานีบ้านไร่หันคาวงเวียนสระแก้วกาญจนบุรีห้วยกระเจ้าไทรโยคและอำเภอทองผาภูมินะครับ สำหรับภาคใต้ฝนก็ตกลดลงไปอาจจะมีบ้างในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ มาดูในช่วงวันที่หกเมษายนเวลาประมาณตอนเช้า มีฝนตกหนักนะครับในพื้นที่อีสานบนในจังหวัดอุดรธานีนากลางน้ำโสมพรเจริญบึงกาฬหนองคายสกลนครนครพนมและหนองบัวลำพูส่วนอีสานล่างก็มีฝนตกในจังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษกันทรลักษณ์เดชอุดมนะครับ มาดูช่วงบ่ายๆในวันที่หกเมษายน มีฝนตกหนักมากนะครับในพื้นที่ภาคเหนือทุกจังหวัดย้ำว่าทุกจังหวัดต้องระวังเรื่องของฝนและฝนจากภาคเหนือก็จะล้ำมาตกในพื้นที่อีสานตอนบนดังนั้นต้องระวังภาคเหนืออีสานบนและภาคกลางตอนบนมีโอกาสมีฝนตกในช่วงวันที่หกเวลาประมาณตอนบ่ายนะครับมาดูตอนเย็นในวันที่หกเมษายนก็มีฝนตกนะครับในพื้นที่ภาคเหนือในจังหวัดอุตรดิตถ์ อำเภอลี้สวรรคโลกบ้านนาตาโพจังหวัดตากจังหวัดสุโขทัยจังหวัดกำแพงเพชรบ้านโกงวิไลวิเชียรบุรีระวังนะครับสำหรับภาคใต้ฝนตกลดลงอีสานก็มีฝนตกบ้างในจังหวัดสกลนครและจังหวัดอุดรธานีนะครับ มาดูในวันที่เจ็ดเมษายนเวลาประมาณตอนเช้า มีฝนตกหนักนะครับในพื้นที่ภาคอีสานในจังหวัดนครราชสีมาจังหวัดสุรินทร์บุรีรัมย์นางรองโนนดินแดงคอนบุรี พยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดชัยภูมิบัวใหญ่บ้านไผ่ร้อยเอ็ดยะโสธรอำเภอสตึกคูเมืองบุรีรัมย์กระสังสุรินทร์ศรีขอรภูมิห้วยทับทันสนมศิลาลาดยางชุมน้อยศรีสะเกษสำโรงกันทรารมเบญจลักษ์ไพรบึงกันทรลักษ์ภูสิงห์สังขะรวมถึงพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีศรีเมืองใหม่พิบูลมังสาหาร และพื้นที่จังหวัดมุกดาหารในพื้นที่ดอนตาลนิคมคำสร้อยคำเขื่อนแก้วโพนทองกุจินารายนามนกาฬสินธุ์มีฝนตกหมดเลยนะครับในพื้นที่เหล่านี้ต้องระวังในวันที่เจ็ดเมษายนเวลาประมาณตอนเช้าตรู่นะครับ สำหรับบริเวณอื่นก็มีฝนตกในภาคตะวันออกในจังหวัดสระแก้วคลองหาดปราจีนบุรีนครนายกฉะเชิงเทราชลบุรีระยองนะครับ ส่วนตอนบ่ายในวันที่เจ็ดเมษายนฝนจากอีสานนะครับก็จะล้ำมาตกในพื้นที่ภาคเหนือมากขึ้นภาคกลางมากขึ้นนะครับ มาดูเวลาประมาณบ่ายสามฝนก็ตกหนักนะครับในพื้นที่ภาคเหนือทุกจังหวัดภาคกลางตอนบนภาคตะวันออกส่วนภาคใต้ฝนลดลงในวันที่เจ็ดเมษายนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับการเกิดฝนในพื้นที่ประเทศไทยตั้งแต่วันที่สี่จนถึงเจ็ดเมษายนสำหรับภาคใต้ฝนก็จะเบาลงไปในช่วงวันที่เจ็ดเมษายนแต่ต้องบอกเลยนะครับว่าเมื่อมีฝนตกแล้วเนี่ยมันก็จะมาพร้อมกับลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าซึ่งทุกคนก็ต้องระวังกันด้วยนะครับ ซึ่งเรามาดูลักษณะอากาศโดยทั่วไปตั้งแต่วันที่แปดจนถึงสิบเมษายนกันต่อนะครับเราจะนำข้อมูลให้ทุกท่านแบบเต็มเต็มเปี่ยมแน่นอนนะครับ ซึ่งจากลมล่างนะครับในช่วงวันที่แปดจนถึงสิบเมษายนเราก็จะพบว่าลมตะวันออกที่ปกคลุมภาคใต้เขาจะเริ่มอ่อนกำลังลงตามลำดับ สำหรับไทยตอนบนลมตะวันตกลมใต้ก็จะเริ่มอ่อนตามไปด้วยดังนั้นการเกิดฝนนะครับมันก็จะลดลงไปในช่วงวันที่แปดจนถึงสิบเมษายน ส่วนลมบนมาดูนะครับ ก็จะพบว่าเขาเนี่ยยังมีการพัดโค้งปกคลุมในพื้นที่ภาคเหนืออีสานตอนบนและภาคกลางตอนบนอยู่ดูตามลูกศรในวงกลมสีขาวสำหรับบริเวณอีสานล่างภาคตะวันออกภาคกลางตอนล่างและภาคใต้ลมบนอ่อนมากๆดังนั้นอากาศก็จะนิ่งเมื่ออากาศนิ่งแล้วฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ก็มีโอกาสนะครับที่จะเข้ามาอีกครั้งหนึ่งสำหรับภาคเหนืออีสานบนและภาคกลางตอนบนก็ยังมีฝนตกได้อยู่ในช่วงวันที่แปดจนถึงสิบเมษายนเนื่องจากลมฝ่ายตะวันตกปกคลุมนะครับ ส่วนในเรื่องของเส้นความกดอากาศยังมีหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมไทยเราอยู่ดังนั้นอากาศก็ยังคงร้อนในตอนกลางวันอย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งมาดูนะครับการก่อเกิดของเมฆในช่วงวันที่แปดจนถึงสิบเมษายนในช่วงบ่ายนะครับวันที่แปดเมษายนก็มีการก่อเกิดของเมฆในพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันตกภาคกลางฝั่งตะวันตกนะครับในจังหวัดตากจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดกาญจนบุรีทองผาภูมิจังหวัดอุทัยธานีต้องระวังนะครับมีโอกาสมีฝนตกได้ และฝนจากพื้นที่ภาคกลางฝั่งตะวันตกนะครับอาจจะล้ำมาตกในพื้นที่ภาคกลางตอนกลางในจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานีจังหวัดชัยนาทหันคาหนองฉางลานสักนะครับในช่วงวันที่แปดตอนเย็น มาดูตอนเช้าวันที่เก้าเมษายน ทั่วไทยไม่มีฝนนะครับ สำหรับตอนบ่ายในวันที่เก้าเมษายนทั่วไทยก็ยังไม่มีฝน ตอนเย็นในวันที่เก้าเมษายนมีฝนตกบ้างในพื้นที่ภาคกลางนะครับเพราะฝนจากพื้นที่เมียนมามันจะไหลเข้ามาในพื้นที่ภาคกลาง สุดท้ายในวันที่สิบเมษายนเวลาประมาณตอนเช้าก็มีฝนตกนะครับในพื้นที่ภาคใต้เป็นส่วนใหญ่ในพื้นที่จังหวัดสตูลจังหวัดตรังนะครับแต่ปริมาณก็อยู่ในเกณฑ์เล็กน้อย ส่วนตอนบ่ายในวันที่สิบเมษายนทั่วไทยไม่มีฝน ตอนค่ำมีฝนตกในพื้นที่ภาคใต้ภาคกลางและภาคอีสานตอนล่าง ก็สรุปนะครับเรื่องของสภาพอากาศในช่วงวันที่สี่จนถึงวันที่เจ็ดเมษายนมีฝนตกหลายจังหวัดนะครับสำหรับวันที่แปดจนถึงสิบเมษายนฝนก็จะเริ่มลดลงอาจจะมีบ้างเป็นบางพื้นที่แต่ตกน้อยกว่าในวันที่สี่ถึงเจ็ดเมษายนนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนนะครับฝากทุกๆคนกดไลค์รวมถึงกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ